เรื่องกรณีไล่ยิงกันเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่กรุงเทพนี่เองนะครับมีเด็กแว้นไล่ยิงกันแล้วก็เสียชีวิตใต้สะพานพระรามเจ็ด หนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน สาเหตุผู้ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่ามีการต่อว่าให้ของลับกัน ตำรวจกับมูลนิธิป่อเต็กตึงเข้าตรวจสอบบริเวณใต้สะพานพระรามเจ็ดบริเวณถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งบางซื่อ พบศพนายจักรพันธ์ศรีสุขนะครับอายุยี่สิบสามปี ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่กลางหลังสองนัดเสียชีวิตใต้สะพาน ห่างออกไปหนึ่งกิโลพบผู้บาดเจ็บชื่อนิพนธ์ประสวนศรีอายุยี่สิบเก้าปีเป็นเพื่อนกับผู้ตาย ถูกยิงเข้าที่กลางหลังทะลุปอดอาการสาหัส ส่งโรงพยาบาลบางโพ สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มของผู้ตายมีทั้งหมดแปดคนขี่มอเตอร์ไซค์สี่คันเพื่อจะกลับบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ ระหว่างนั้นสวนทางกับกลุ่มวัยรุ่นที่ขี่มอเตอร์ไซค์ประมาณยี่สิบคันบริเวณหน้าโรงเรียนกรันศึกษาพิบูลสงคราม แล้วหนึ่งในกลุ่มผู้ตายเนี่ยยกล้อโชว์ ฝ่ายตรงกันข้ามสงสัยจะไม่พอใจก็เลยตะโกนให้ของลับแล้วขี่มอเตอร์ไซค์จากไป แต่กลุ่มผู้ตายที่มีอยู่แปดคนไม่พอใจก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา แล้วก็ปรากฏว่าถูกฝั่งตรงกันข้ามใช้อาวุธปืนไล่ยิงจนบาดเจ็บและเสียชีวิต ตำรวจกำลังติดตามตัวอยู่นะฮะอันนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง ส่วนที่สุรินทร์คุณภาสิทธิ์ครับ
กวาดล้างเด็กแว้นกันครับสนธิกำลังกันเนี่ยทั้งตำรวจจากโรงพักเมืองสุรินทร์ตำรวจทางหลวงสุรินทร์นะครับสารวัตรทหารห้าสิบนายครับใช้ทั้งมอเตอร์ไซค์สายตรวจสิบห้าคันรถสายตรวจของสภ.เมืองห้าคันแล้วก็รถตำรวจทางหลวงอีกเจ็ดคันนะครับทำขนาดนี้เลยครับก็กวาดล้างเด็กแว้นนะครับเพราะว่าได้รับแจ้งเข้ามาว่าก่อเหตุบ่อยเหลือเกินนะครับสร้างความเดือดร้อนรำคาญสามารถจับกุมมาได้ประมาณห้าสิบคนครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเยาวชนอายุไม่ถึงสิบเจ็ดปีนะครับอายุน้อยสุดเนี่ยสิบสองปีเท่านั้นเองทุกคนก็อ้างว่าชอบใช้ความเร็วสนุกมากเลยเวลาออกมาข้างนอกแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่มีบ้านพักอยู่นอกเขตเทศบาลเมืองหรือว่าตำบลรอบนอกนะครับตำรวจบอกว่ากวาดล้างครั้งนี้ห้าสิบคนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปีก็แจ้งข้อกล่าวหาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นั่นแหละฮะ อันนี้ที่สุรินทร์เมื่อคืนที่ผ่านมาเองนะฮะ
นี่เขาขยายผลเลยนะจาก Facebook เขาใช้กลุ่มว่ากลุ่มรักเด็กแว้นสุรินทร์เดี๋ยวจะไปตามจับให้หมดตำรวจว่าอย่างนั้น
เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ครับ